กิ๊ก มยุริญละทางโลกอีกครั้ง โกนหัวบวชชีที่ประเทศพม่า เรียกว่าเป็นสาวสายบุญสำหรับกิ๊ก มยุริญผ่องผุดพันธ์ที่สนใจในเรื่องธรรมะ ทั้งการทำบุญสวดมนต์นั่งสมาธิปฏิบัติธรรม จนเจ้าตัวตัดสินใจละทางโลกเมื่อปี 61 หันหน้าเข้าสู่ทางธรรม โกนหัวบวชที่ประเทศเมียนมา ปิดวาจาปิดมือถือไม่ติดต่อใคร และในช่วงเวลาปฏิบัติก็ไม่พูดกับใคร มีอะไรก็เขียนโน้ตสื่อสารกันนาน 7 เดือน ในตอนนั้นกิ๊ก มยุริญได้เผยว่าตนสนใจในเรื่องของธรรมะ ตั้งแต่อายุ 23 ปี ตอนที่เธอมีโอกาสได้ปฏิบัติธรรมเป็นครั้งที่2ในชีวิต โดยครั้งแรกโดนแม่บังคับ ส่วนครั้งที่2ไปเพราะเชื่อเรื่องดวง แต่หลังจากตั้งใจปฏิบัติธรรม ก็ค้นพบว่าการที่เราต้องรักษาศีลห้า การภาวนา หรือการทำความดีนั้น ก็เป็นเพราะว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน การที่เราจะทำความดีหรือความชั่ว ทุกอย่างก็จะสั่งสมในจิตใจของเรา แล้วเราก็จะทำความชั่วไปทำไม เหตุผลเหล่านี้ทำให้เธอรู้สึกว่าการปฏิบัติธรรม และการทำความดีในทุกๆวัน จิตใจของเราก็จะผ่องใสเบิกบาน มีความสุข ซึ่งถือเป็นประโยชน์จากธรรมะอย่างแท้จริง ล่าสุดกิ๊ก มยุริญได้ออกมาโพสต์ภาพการออกบวชอีกครั้ง รวมถึงชี้แจงในการบวชครั้งนี้ว่า สุขกายสุขใจปลอดภัย วันนี้จะมาแจ้งให้เพื่อนๆพี่น้องทราบว่ากิ๊ก มยุริญได้บวชเป็นแม่ชี และเข้าศึกษาและปฏิบัติธรรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เลยส่งภาพแม่ชีกิ๊กมาให้ทุกท่าน ได้ร่วมอนุโมทนาบุญกับแม่ชีด้วยค่ะ สาธุค่ะ ขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ